ลูกจะรู้สึกไม่ปลอดภัยหากคุณทำแบบนี้นะคะ สิ่งนี้ค่ะที่หลายคนเผลอทำแล้วไม่รู้ตัวหรือว่ารู้ตัวแต่ก็แก้ไม่ได้สักทีนะคะ คือการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลค่ะ การที่คุณตะคอกลูกนะคะ ตีลูกหรือทำร้ายร่างกายลูกนะคะ พฤติกรรมที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลค่ะ จะทำให้ลูกรู้สึกไม่ปลอดภัยเวลาที่อยู่กับเรานะคะ ต่อให้เราบอกว่าเรารักเขา แต่เราก็ตีเขาพูดนะคะ หรือว่าตะคอกทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวค่ะ แล้วที่บ้านของเราหรือตัวเราอ่ะก็อาจจะกลายเป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยสำหรับลูกนะคะ แม่ควรจะเป็น safe zone ให้กับลูกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปตะคอก เราไปทำพฤติกรรมที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ใช้อารมณ์รุนแรงหรือควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วเผลอตีเขาแบบแรงๆด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งตีไม่แรงของเราอ่ะแต่เด็กตัวเล็กอะค่ะ ตีเขาไปเขาก็เจ็บแล้วเจ็บร่างกายค่ะ แป๊บเดียวก็อาจจะหาย แต่ว่าแผลที่อยู่ข้างในค่ะ เราไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรกับลูกไว้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าไม่อยากให้ลูกรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ จงฝึกการมีอารมณ์ดี หรือควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะ จงอย่าใช้อารมณ์ร้ายเหนือเหตุผลจนกลายเป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยให้กับลูกค่ะสำหรับใครที่ชอบข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ติดตามครูแพทได้ในเพจครูแพทภัทรวดีนะคะ YouTube TikTok Dek Noi Montessori ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสามารถแชร์ออกไปได้นะคะครูแพทยินดีค่ะ